พร้อมกันแล้วกันนะคะ กระแสตอบรับของซีซั่นนี้ก็คือดีมาก แต่ก็ เราก็ถามตัวเองว่า เราทำไปทำไม เพราะว่ามันเหมือนว่ายิ่งเราทำเรายิ่งเสียทุกสิ่งทุกอย่างออกไปมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่ง ถ้าถามว่า เราอยากทำต่อไหมเราอยากทำแต่เราเหนื่อยมากมันถึงจุดที่เรารู้สึกว่า เราไม่ไหวแล้วเราไม่อยากทำแล้วมีหลายคนที่ทิ้งเราไปทั้งที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มต้นมาด้วยกันทำไมถึงไม่เดินต่อไปด้วยกันทำไมเราต้องเป็นคนที่ยืนอยู่ตรงจุดนี้ขณะที่เขาเดินต่อไปแล้วเคยมีใครเข้าใจเราบ้างไหมว่าเราต้องเจออะไรบ้างในทุกช่วงเวลาในการถ่ายทำเรา เจออุปสรรคอะไรบ้างเราเจอ ความเจ็บปวดอะไรบ้างที่เรา ตลอดเวลาที่ผ่านมา มันเหนื่อยเหนื่อยจริงๆเหนื่อยแบบ ไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ ก็ คำตอบ ของคำถามนี้นะคะมันตอบยากจริงๆแต่ว่าอย่างที่เราสัญญากันว่าวันนี้เราจะมีคำตอบให้ค่ะมันเหนื่อยนะ แต่กำลังใจของทุกๆคนทำให้เมย์ได้คำตอบนี้ออกมาค่ะ
และแน่นอนครับนี่คือ TharnType The Series ซีซั่นสอง และ คำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซีซั่นสอง coming soon อดใจรอสักครู่เดียวคุณจะได้ชมกันอย่างแน่นอนครับ และอีกหนึ่งบุคคลสำคัญครับที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพี่ก๊อฟครับจากไทยแลนด์ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ สวัสดีคุณก๊อฟด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้นมาร่วมพูดคุย
เบื่อชีวิตวัยมหาลัยกันหรือยังคะ อยากเห็นชีวิตคู่จริงๆไหมคะ นั่นแหละค่ะคือทิศทางของซีซั่นสองเราจะเจอTharnTypeในวัยผู้ใหญ่ที่พร้อมจะมีครอบครัวค่ะ
ผมว่า มากกว่าครึ่งหอ อยู่ในชีวิตวัยทำงาน
และ
ครับผม
และจะบอกว่าปกติแล้วนะครับซีซั่นซีซั่นสองเนี่ยเราจะทิ้งไปเป็นปีถึงสองปี ผมบอกไปว่าเมย์พี่ขอสี่ถึงห้าเดือนเสร็จเลยนะ ซึ่งเราจะได้เห็นTharnType The Series ภาคสอง ประมาณกลางปีได้ไหมครับเมย์
อย่าเพิ่งกดดันสิคะ
เออขอโทษนะครับพี่ นี่จะกลางเดือนสองแล้วนะครับ พี่ เอากลางปีเลยใช่ไหมครับไม่น่าล่ะถึงใช้คำว่า coming soon อ๋อ เร็วมากเลยนะครับ แล้วซีซั่นสองนี่ casting ตัวแสดงเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ก็จะบอกว่าไงฮะว่าเออตัวเองอยากเล่นด้วยเลยอ่ะ ไม่ไม่ไม่เรายังคงให้ นักแสดงชุดเดิมเล่นเหมือนเดิมนะฮะ และนะครับและนะแม่นะ ด้วยความแซ่บของ ซีซั่นสองนะฮะเราจะมีการ casting คนเพิ่มมาอีก ในวันที่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสองและยี่สิบสามกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
เร็วไหมฮะ
โคตรเร็วครับพี่
อย่าง
เซอร์ไพรส์ไหมคะ ไอคลิปวิดีโอเมื่อกี้มีคนบีบบังคับให้ร้องไห้เพราะบอกว่ามันจะเซอร์ไพรส์สุดถ้าพี่เมย์ร้องไห้ในงานนี้
โอ้ คือ ยี่สิบผมย้ำนะครับ เซตเดิมยังคงอยู่ทุกคนถ่ายไว้เลยนะครับพี่คงยังอยู่นะครับ คือ ทุกคนถ่ายไว้เลยนะครับพูดตรงนี้เลยนะครับพี่ก๊อฟพี่เมย์ครับไม่ต้องเป็นพี่คงเป็นบทอื่นก็ได้ครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มี cast ตัวแสดงเพิ่มแต่เซตเดิมยังคงอยู่เป็นชีวิต ของการมีครอบครัวจริงๆวัยทำงานรอติดตามแบบเร็วๆนี้นะครับสุดท้ายอยากฝากอะไรถึงแฟนๆที่ รอติดตามทั้ง ที่อยู่ในฮอลล์ตรงนี้ที่ไลฟ์สดทางบ้านที่อยากรอดูซีซั่นสองครับ
ก็ สำหรับผมนะครับก็ฝากไฮลาบูด้วยนะครับ โอเคไหม โอเคโอเค ขอบคุณนะจริงๆเราต้องบอกว่างี้ฮะว่าเอ่อ <laughs> ขายดีมากเลยฮะโอเคขายบ้านเลยเหรอครับโอเค โอ้ไฮลาบูจริงๆด้วย อ่ะก็ ลอยกองนะฮะก็จะบอกว่า จริงๆมีเรื่องอยากจะบอกเมย์มากเลยวันนั้นไม่ได้พูดให้เมย์ฟังว่า เมย์ มึงช่วยทำซีซั่นสองให้กูเถอะ กูอยากดูตอนจบของมันน่ะมันไม่สมบูรณ์แบบสักทีอ่ะ อยากดูว่าเขาจะแต่งงานกันยังไง
แต่ว่าก่อนจะเบียดต้องบวชถูกต้องไหมคะก็พร้อมหรือยังลูก
เอ้ ย
พร้อมหรือยังลูก
เอาละฮะ ก็ต้อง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 ฝากว่าให้ติดตามTharnTypeด้วยนะครับแล้ว
ครับ
ก็ทุกๆกิจกรรมเนาะที่เราจะมีร่วมกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ถ้าทุกท่านรักนะครับ TharnType The Series นะครับต้องรักไฮลาบูด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณฮะ
แล้วก็ แล้วก็แน่นอนนะครับ Coming soon เร็วๆนี้กับ TharnType The Series ซีซั่นสองนะฮะสุดท้ายนี้ครับวันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้ว